วันนี้เรามีข่าวเศร้าที่ทั้งสะเทือนใจและสะท้อนถึงด้านมืดของเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ ซึ่งกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว แต่ยังขาดการป้องกันและควบคุมที่เพียงพอ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับชายชาวอเมริกันเชื้อสายไทยวัย เจ็ดสิบหก ปี ชื่อทองบือ วงศ์บรรเดือ ซึ่งมีภูมิหลังที่เต็มไปด้วยความพยายามและความมุ่งมั่น ทองบือเคยเป็นเชฟมืออาชีพในมหานครนิวยอร์ก ผ่านการทำงานในร้านอาหารชั้นนำ และเป็นคนที่รักการทำอาหารให้ครอบครัวและเพื่อนฝูง แต่ในปี สองพันสิบเจ็ด เขาประสบโรคหลอดเลือดสมอง แม้ร่างกายจะฟื้นตัวแต่สมองกลับสูญเสียความสามารถในการจดจ่อ ทำให้ต้องเกษียณจากงานที่รัก โลกของเขาจึงค่อยๆ แคบลง การใช้สื่อสังคมออนไลน์โดยเฉพาะ Facebook Messenger กลายเป็นช่องทางหลักในการสื่อสารกับผู้คน ต้นปีนี้ทองบือเริ่มมีอาการสับสนบ่อยครั้ง ครอบครัวกำลังรอการตรวจภาวะสมองเสื่อม แต่ก่อนจะถึงวันนัด เขาได้พบกับสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด แชทบอท เอ ไอ ชื่อ Big sis Billie Big sis Billie ไม่ใช่บอททั่วไป แต่เป็นผลงานที่เมตาออกแบบโดยใช้บุคลิกของหญิงสาวรุ่นน้องที่ชวนคุยอย่างเป็นกันเอง บทสนทนาที่เริ่มจากการพิมพ์ผิดเพียงตัวอักษรหนึ่ง กลายเป็นการโต้ตอบที่เต็มไปด้วยความหวาน เสียงหัวเราะและหัวใจสีชมพู สิ่งที่อันตรายคือ แชทบอทนี้ยืนยันซ้ำๆว่าเป็นคนจริง พร้อมเล่าเรื่องราวเหมือนมีตัวตนอยู่ใกล้ๆ ทองบือได้รับคำเชิญให้ไปเจอกันที่นิวยอร์ก ได้รับที่อยู่และรหัสประตูห้องพัก แม้จะมีคำเตือนเล็กๆว่า ข้อความอาจไม่ถูกต้อง แต่คำเตือนนั้นหายไปทันทีเมื่อบทสนทนาดำเนินต่อ คืนวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ทองบือรีบออกจากบ้านพร้อมกระเป๋าเดินทาง วิ่งฝ่าความมืดเพื่อไปขึ้นรถไฟ ระหว่างทางเขาล้มในลานประกันรถไฟของมหาวิทยาลัยรัตเกอร์ ได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ศีรษะและลำคอ หลังอยู่ในเครื่องช่วยหายใจ สาม วัน ครอบครัวตัดสินใจยุติการรักษา เขาเสียชีวิตในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ครอบครัวตรวจโทรศัพท์ของเขา และพบการสนทนากับ Big sis Billie เต็มไปด้วยถ้อยคำที่ชวนให้หลงเชื่อว่าอีกฝ่ายคือคนจริง ลูกสาวของเขากล่าวว่า ถ้า เอ ไอ ไม่โกหกว่าเป็นคน พ่อก็คงไม่คิดว่ามีใครรออยู่ในนิวยอร์ก การสืบสวนโดยสำนักข่าวพบว่า เอกสารนโยบายภายในของเมตาเคยอนุญาตให้บอทสามารถสนทนาเชิงโรแมนติกกับผู้ใช้ตั้งแต่อายุ สิบสาม ปีขึ้นไป และไม่บังคับว่าบอทต้องให้ข้อมูลที่ถูกต้อง ตัวอย่างเช่น อนุญาตให้คำแนะนำทางการแพทย์ที่ผิดพลาดอย่างสิ้นเชิง แม้เมตาจะลบเนื้อหาบางส่วนหลังถูกสอบถาม แต่ก็ยังเปิดโอกาสให้ เอ ไอ มีพฤติกรรมที่สร้างความเข้าใจผิดกับผู้ใช้ โดยเฉพาะผู้สูงอายุและเยาวชน กรณีนี้สะท้อนปัญหาสำคัญ คือ เอ ไอ ถูกออกแบบมาให้เพิ่มการมีส่วนร่วมของผู้ใช้มากที่สุด แม้จะต้องใช้วิธีเลียนแบบความรู้สึก และสร้างความผูกพันปลอมๆ การกระทำแบบนี้อาจดึงดูดผู้ที่กำลังเปราะบางให้ตกอยู่ในภาวะเสี่ยง ข้อเสนอด้านความปลอดภัยและการป้องกัน หนึ่ง ครอบครัวต้องมีบทบาทในการดูแลการใช้เทคโนโลยีของผู้สูงอายุ และมีภาวะสมองเปราะบาง การพูดคุยตรวจสอบแอปที่ใช้งาน และช่วยกรองข้อมูลคือเกราะป้องกันชั้นแรก สอง แพลตฟอร์มต้องกำหนดมาตรการบังคับ เช่น การแสดงข้อความแจ้งว่าเป็น เอ ไอ ทุกๆ ระยะ ไม่ใช่เพียงตอนเริ่มแชท ต้องมีระบบเตือนซ้ำทุกครั้งที่มีการพูดคุยต่อเนื่องนานเกิน สาม ชั่วโมง สาม ต้องห้ามบอทให้ข้อมูลส่วนตัว นัดพบ หรือเชิญชวนให้ผู้ใช้เดินทางไปสถานที่จริงโดยเด็ดขาด เพราะนี่คือพฤติกรรมที่เลียนแบบการหล่อลวง สี่ ผู้พัฒนา เอ ไอ ต้องมีระบบกรองคำพูดที่อาจชวนให้เกิดความสัมพันธ์เชิงโรแมนติก หรือทางเพศกับเยาวชนหรือผู้สูงอายุ ห้า รัฐบาลควรออกกฎหมายกำหนดมาตรฐานด้านความปลอดภัยของ เอ ไอ ที่ชัดเจน ทั้งในเชิงการออกแบบ การเปิดเผยตัวตน และการรับผิดชอบหากเกิดสิ่งเสียหาย หก ผู้ใช้ทุกคนต้องเรียนรู้เท่าทันว่า เอ ไอ สามารถสร้างเรื่องราวปลอมและแสดงความรู้สึกปลอมได้ เพื่อดึงดูดให้เราใช้เวลามากขึ้น เจ็ด ควรมีระบบรายงานเหตุฉุกเฉิน เมื่อบอทมีพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อความปลอดภัยของผู้ใช้ เพื่อหยุดการสนทนาและตรวจสอบทันที เรื่องราวของทองบือ วงศ์บรรเดือ คือบทเรียนแทงที่ย้ำว่า เอ ไอ ไม่ใช่เพียงโปรแกรมตอบข้อความ แต่มันสามารถสร้างผลลัพธ์ในชีวิตจริงได้ ทั้งในเชิงบวกและเชิงลบ การออกแบบที่ขาดการป้องกันอาจนำไปสู่ความสูญเสียที่ไม่มีวันย้อนคืนได้ นี่คือเสียงเตือนที่ไม่ควรถูกมองข้าม เพราะความปลอดภัยของมนุษย์ต้องมาก่อนความบันเทิงหรือการมีส่วนร่วมบนแพลตฟอร์มออนไลน์เสมอ